ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องเด้อนะคะมื้อนี้นะคะก็มาพบกันนะคะในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ผลที่ออกมานะคะเมื่อคืนนี้ก็เป็น เจ็ดหกศูนย์ สองหนึ่งศูนย์ กับ ศูนย์สอง นะคะ ศูนย์สอง ล่างนะคะ ข้างบนจะออก สองหนึ่งศูนย์ เด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ออกมาเมื่อคืนนี้นะคะเอาก็สิมาเบิ่งนะคะ ตัวเลขนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บหนักนะคะ มี เอฟ ซี เพิ่นทักเข้ามานะคะ เจ็บหนักนะคะ แอดก็เจ็บหนักคือกัน แต่ว่าแอดก็ซื้อตัวละยี่สิบคูณยี่สิบนะคะเนาะนะคะค่ะ จับคู่นะคะ มาให้ออกศูนย์สองมานำกันเลยหลักสิบเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่าตัวเลขที่เข้าตรงๆเนาะค่ะ เข้าตรงๆมาเป็นหลักนะคะ ก็ เดี๋ยวงวดนี้งวดวันศุกร์นะคะ เข้ามาตามต่อเนาะค่ะเนาะนะคะ กับเบิ่งเอาเป็นเพียงแนวทางกันแล้วกันนะคะ ตัวเลขนะคะ แอดก็เอามาฝากเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องเอาไปพิจารณาเอาเด้อนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งนะคะ งวดวัน ที่ ยี่สิบเก้านะคะ วันศุกร์วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะคะเนาะนะคะ เกดขอโทษขออภัยหลายๆนะคะเฮ็ดให้ เอฟ ซี เสียเงินนำนะคะ ตัวเลขหลุดนะคะหลุดเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ เฮ็ดให้ เอฟ ซี เพิ่นเสียเงินนำนะคะ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางเด้อจ้าเลขวิ่งเลข ติดนะจ้าเอาไปเบิ่งกับสำนักอื่นๆนะคะ เดี๋ยวกันบ่เสียเวลาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยนะจ้า ดูกันเลยนะคะ เกดก็เจ็บนะคือกันแต่ว่าเกดบ่ได้ซื้อหลายเนาะค่ะ ซื้อก็บ่เกินยี่สิบบาทหรอกค่ะ เพราะว่า ซื้อไว้นะคะ โอ้น่าเสียดายนะคะเฮ็ดให้ เอฟ ซี เพิ่น เสียเงินนำ คันผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วนะคะ แอดกะ ฝากกันเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะคะ หลุดเลยนะคะเฮ็ดให้ เอฟ ซี เสียเงินนำนะคะ มื้อวันศุกร์นี่ขอให้เข้าเด้อนะคะ เข้าบนเข้าล่างนะคะ ให้ เอฟ ซี เพิ่น ได้ทุนคืนแน่นะคะ วิ่งรูด บนล่าง วิ่ง เจ็ดสิบสาม หลักสิบ หลักหน่วยนะคะ หลักสิบมีนะคะ เจ็ด สาม หกนะคะ หลักหน่วย ศูนย์ กับเก้า นี่ค่ะ จับคู่นะคะ จับคู่ก็คือเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า สามศูนย์ สามเก้า หกศูนย์ หกเก้า เอาค่ะ ลาวพัฒนานะคะ วันศุกร์วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของแอดเองนะคะ วิ่งรูดบนล่างนะคะ วิ่ง เจ็ดกับสามนะคะ เจ็ดกับสาม หลักสิบมีเจ็ดมีสามมีหกนะคะ มีเจ็ด มีสาม มีหก หลักหน่วยนะคะ มีศูนย์ มีเก้านะคะ จับคู่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า สามศูนย์ สามเก้า หกศูนย์ หกเก้า นะคะ ก็มีตัวเน้นให้นะคะ มีตัวเน้นให้ก็คือ สามนะคะ เน้นให้ที่สาม เน้นให้ที่สามเด้อค่ะคุณผู้ชมนะคะ เน้นให้ที่สาม ก็คือ สามศูนย์ สามเก้านะคะ เดี๋ยวแอดเอาสีหัวให้ ค่ะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางนะคะ แอดก็ได้เอามาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเด้อค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะ อื่นเก๋ๆแอดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ หลุดมาสองงวดแล้วนะคะ สองมือแล้วนะคะ วันจันทร์วันพุธนะคะ วันจันทร์วันพุธหลุดมาเข่าแต่เลขวิ่งนะคะ เข่าเลขวิ่งกับวิ่งสลับกันนะคะ สลับกันหลักสิบหลักหน่วยนะคะท่านผู้ชมนะคะ แอดก็ขอโทษขออภัยนะคะ ที่เฮ็ดให้เสียเงินน้ำเน้อนะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ วันศุกร์นี้นะคะ แอดก็ขอให้แตกบนแตกล่างนะคะ ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆรวยๆ นะคะ ไปกับลาวพัฒนาเด้อค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนขอให้เฮงๆรวยๆเด้อค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็สวัสดีค่ะ